ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้คุณนายไก่จะมาต้มจับฉ่ายสู่กินกำลังหั่นผัก จับฉ่ายของเพิ่นก็จะมีผักกวางตุ้ง ผักคะน้า กะหล่ำปลี
อืม
อุ้ยใบตั้งโอ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
แล้วก็ เห็ดหอม
แช่ก็หลายก็อย่าเอานี่ก็มีเห็ดหอมเดี๋ยวจะแช่เห็ดหอมไว้ละ
พ่อพ่อทำอะไร
ก็หั่นหมูลูก ก็จะต้มจับฉ่ายให้กิน
จับฉ่ายให้ไปกิน
ให้หนูเนี่ยกินไหม
แม่แม่ทำอะไร
แม่ก็หั่นผัก
พ่อหั่นหมูแม่หั่นผัก ไหนมีอะไรบ้าง
มีคะน้ากวางตุ้งผักกาด
อันนี้อะไร
คะน้า
อันนี้จะหั่นกะหล่ำปีครับน่าจะใส่กะหล่ำปีน้ำ หัวไชเท้า
ใส่ผักทุกอย่าง
หั่นผักแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็จะไปผัดรวมกับ หมูนี่หมูหั่นไว้แล้ว ก็จะมีกระเทียมนี่กระเทียมแกะเปลือก หมู หมูเขาจะใส่หลายครับใส่ครึ่งกิโลเลยครึ่งกิโลหมูสามชั้นครึ่งกิโล
เกือบโลเก้าขีดเด้
นี่ผักก็จะหลายอยู่เต็มหม้อนะครับ แล้วก็จะมี เห็ดหอม อบแห้ง ก็ใส่ซ้ำนี่แหละครับรสชาติก็จะอร่อย กะหล่ำปีหั่นกะหล่ำปีครับ แล้วก็จะนำไปผัด เอาน้ำใส่หน่อย นี่ครับเอาจะอันดับแรกเอาเอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันก่อนให้หอมเหลือง แล้วก็จะผัดหมู ตามด้วยผัก นี่ครับ นี่กุ๊ก กุ๊กปากโก
กูบอก
นำทำโดยกุ๊กปากโกครับ
หลายอัน
หมูสามชั้น กระเทียมเริ่มหอมเหลืองแล้วเขาจะ เอาหมูสามชั้นลงไปผัด หอมป่ะพี่น้องได้กินหอมป่ะ ยายมันใหม่หลายครับมันจะขมครับ กระเทียมกระเทียมพอเหลืองหอมครับอย่าหายถึงกับขม ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดให้หอมขึ้นเลย ย้ำว่าอย่าให้กระเทียมใหม่จนเกินไปเพราะว่าให้ออกพอเหลืองๆเอาผัดกับหมูอีกก็จะพอดีครับ
เอาหมูไม่ใส่
ผัดให้หมูสามชั้นนี่ถึงขั้นว่าหนังตึงหมดนะครับให้ บ่ถึงกับใหม่แต่ให้หดตัวตึงเวลาเราไปต้ม มันจะเปื่อยนุ่ม นุ่มใน นี่ครับผัด ผัดให้
ใส่ผักด้วยจ้า ผมจะใส่ผักจุๆเลย เห็นไหม อันนี้ผักกวางตุ้งกับผักคะน้า จะสีนี้กะหล่ำ จะมีกุ้ยช่ายหัวไชเท้าเห็ดหอม ใส่เยอะๆแล้วจ้ะเดี๋ยวก่อนมันจะยุบ เสียงฝนตกริน คะน้ายุบแล้วก็ใส่กะหล่ำเลยค่ะ ใส่กะหล่ำลงไปเลย เดี๋ยวกะหล่ำมันจะยุบ ผัดยุบแล้วก็ เขาก็จะเอาไปต้มอีกจ้า ต้มไปเปื่อยหัวต้มจับฉ่ายไม่ต้องต้มผักไปเปื่อย ก็จะหั่นหั่น ตอนไงเนี่ยค่ะเดี๋ยวมันก็เปื่อย ผักกุ้ยช่าย แล้วก็หัวไชเท้า หัวไชเท้า แล้วก็ผัด ผัดให้มันอัน ยุบแล้วก็ปรุง ก่อนที่จะเอาไปต้มนะคะ ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ ใส่เห็ดหอม มันหอม ต้มละบ้านแต่ละบ้านมาคือกันนะคะ
ผงปรุงรส
ใส่ผงปรุงรส ใส่หลายเสียบหลาย
ไม่เป็นไรใส่ซ่อนซ่อนแหละ ใส่น้ำมันหอย สองทัพพี
กาวเลยค่ะ
ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสหวาน
ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่ซอสหวานด้วยค่ะมีซอส
อยากใส่ซอสฝาเขียว
ซอสหวาน ก็ซอสใส่เลยใช่ไหม
บัว
น้ำตาลไหม
น้ำตาลสองช้อน
น้ำตาลปี๊บ
น้ำจิ้ม
ไม่ไม่ต้องใส่ น้ำตาลไม่ใส่ในของเลย หอม นี่น่ากินแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตุ๋นนะคะ อันนี้ก็สิตักจากกระทะแล้วก็มาตุ๋นใส่หม้อนะคะหม้อแล้วก็เติมน้ำอีก ตุ๋นให้เปื่อยๆเลยค่ะ นี่ เจ็บปากเป็นยายเตี๋ยเป็นคนตักให้เพราะว่ามัน นั่นเราอยากเห็ด นั่น อยากเห็ดเฮีย เป็นตาแสบค่ะบอกแล้วก็ตุ๋นจนเปื่อย ก่อนที่เราจะตัดเราก็ต้องชิมก่อนนะคะว่ารสชาติมันได้ไหม มันได้แล้วก็ปรุงผัดเป็นรสชาติได้แล้วมาตุ๋นใส่หม้อ นี่แหละค่ะต้มจับฉ่ายฉบับ แต่ละครอบครัวเห็ดบ่คือกันนะคะอันนี้ครอบครัวข่อยมันเห็ดจังซี่จ้ะ แซ่บคือเก่าค่ะเนี่ยมันก็ใส่ทุกอย่างนะคะ หัวไชเท้าเห็ดหอมผักกาเออผักคะน้ากวางตุ้ง แล้วก็กะหล่ำนะคะ หมูเป็นหมูสามชั้นใส่หมูสามชั้นนะคะมันจะแซ่บ ก็จะปิดฝาหม้อไว้ตุนไว้นะคะ จ้า สุกแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บแล้วค่ะต้มจับฉ่าย จ้ะ เปื่อยๆเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อืม ใส่เห็ดหอมด้วย ต้มจับฉ่าย